กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่าฮักทุกท่านทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อในช่องออนสาวลาวบ้านนาเนาะเพียงเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงแบบว่าแรงงานลาวเนาะที่ว่าทำงานอยู่ประเทศไทยบางคนก็มีเงินมีคำและกลับเมือเนาะกลับเมือสร้างเนื้อสร้างโตเนาะแต่ว่าเนาะเพียงเนาะอันนี้ก็คือแต่ว่า <laughs> แต่ว่าบางคนเนาะขนาดแบบว่ามีอาชีพกลับเมือแล้วเมือเฮ็ดแบบว่าลง ลงทุนทำธุรกิจน่ะพี่น้องแบบว่าบางคนก็มีความฝันบางคนลงแล้วมันก็บ่รอดก็ต้องกลับเข้ามาประเทศไทยใหม่เพื่อจะมาหาเงินเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละมันก็เลยเฮ็ดให้ว่าเออเป็นหยังคือแบบว่ากลับเมือบ้านแล้วคืออยู่บ่ได้เป็นหยังคือต้องกลับมาประเทศไทยอีกเนาะออนก็เป็นหนึ่งในหั้นเนาะเคยกลับบ้านไปเคยเมือใช้ชีวิตอยู่บ้านหวังว่าความคิดตอนนั้นคือว่าเออฉันจะบ่มาประเทศไทยอีกแล้วเพราะว่าฉันเมื่อยฉันอยากพักผ่อนอยากอยู่กับครอบครัวแล้วประมาณนี้อยากอยากอยู่กับพ่ออยู่กับแม่แล้วอยากอยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วอันนั้นคือความคิดในตอนนั้นเนาะในในปีสองปีที่ผ่านมานั่นเองเนาะพี่น้องความคิดตอนนั้นออนก็เคยคิดเนาะพี่น้องเนาะเคยคิดแล้วก็เคยได้กลับไปกลับไปสัมผัสว่าเออชีวิตตรงนั้นมันเป็นจั่งใดพอออนได้กลับเมือเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่เป็นดังเราฝันไว้ตอนนั้นออนกลับเมือก็บ่มีเงินทุนแล้วก็มีเงินอยู่หมื่นกว่าบาทนะพี่น้องเอ้ยมีเงินอยู่หมื่นกว่าบาทการใช้จ่ายการเดินทางออนก็เบิดไปแล้วประมาณสี่ห้าพันเนาะพอกลับเมือฮอดบ้านนะพี่น้องกลับเมือฮอดบ้านแล้วอิหยังเกิดขึ้นแหน่ในช่วงที่ออนได้กลับมาใช้ชีวิตในแบบว่าชีวิตที่เราฝันใฝ่อยากได้หั้นนะพี่น้องพอเจอความเป็นจริงว่าซั้นซะพอออนน่ะได้เจอความเป็นจริงนะว่าเออเราอยู่แบบนี้นะมันบ่รอดแน่นอนแม้กระทั่งตัวเราเองและก็ครอบครัวที่เรารักนะชีวิตเราจะขัดสนในเรื่องการเงินการใช้จ่ายในครัวเรือนเราบ่รู้ว่าสิไปหามาทางใดพอได้ใช้ได้เจือจุนนะพี่น้องออนก็ทำทุกวิธีทางเพื่อจะได้เงินมาเจือจุนในครอบครัวเนาะตอนนั้นก็คาดหวังอย่างแรงว่าเออตัวเองต้องเฮ็ดได้ตัวเองต้องแบบว่าไปเฮ็ดทุกอย่างพี่น้องขายหั้นขายนี่เฮ็ดกับข้าวขายก็เฮ็ดเฮ็ดขนมขายก็เฮ็ดขายผักก็มาขายในตลาดเนาะมารับผักแล้วไปขายต่อพี่น้องก็เฮ็ดแต่ว่าชีวิตตรงนั้นวิวินาทีวินาทีนั้นคือแบบว่าแบบหายใจเมื่อยแล้วเนาะพี่น้องมันเมื่อยแล้วมันเฮ็ดแบบเฮ็ดทุกทางเฮ็ดทุกอย่างแต่ว่าเป็นหยังคือบ่พอกินนะพี่น้องก็เลยได้ตัดสินใจอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะตอนนั้นก็เลยเออชีวิตตรงนั้นมันบ่ได้แล้วนะถ้าเราเฮ็ดแบบนี้พ่อแม่ก็มาเมื่อยนำเราเนาะพี่น้องพ่อแม่ก็ต้องไปหาสิ่งของมาขายนำกันกับออนเนาะเพิ่นก็เมื่อยไปอีกอีกอย่างเพิ่นก็เฒ่าก็แก่แล้วออนก็เลยคิดว่าเออเราอยู่ชีวิตแบบความชีวิตในความฝันเรามันอยู่แบบนี้บ่ได้แล้วนะพี่น้องอันนี้คือความจริงเนาะเล่ามาจากเรื่องของออนออนก็เลย มาทบทวนว่าเออ ระยะเวลาที่ออนกลับบ้านไปตอนนั้นสี่เดือนกับเข้าห้าเดือนเนาะ บ่มีหยังดีขึ้นแย่ลงทุกวันทุกวันเนาะพี่น้องเนาะการใช้จ่ายก็หลายขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็บางบางอย่างออนก็ไปยืมกินซื้อยืมมายืมมาใช้จ่ายในครอบครัวแหละพี่น้องถ้าเราบ่ยืมมาก็ จั่งใดล่ะพี่น้องมันบ่มีทางหาเนาะพี่น้องเนาะไปหาหน่อไม้หัวมันก็พอได้แต่ สิบพัน ซาวพันกีบได้แต่สี่สิบห้าสิบบาทประมาณจั่งซี้นะพี่น้องมันก็บ่คุ้มมันก็บ่พอกินในเรือนเราเนาะพี่น้องเนาะออนก็เลยแบบว่า เออชีวิตแบบนี้มันอาจสิแบบว่า ขาดมื้อกินมื้อมันบ่ไหวแล้วนะประมาณนี้ออนก็หาคิดเลยแบบว่า เออออนต้องไปประเทศไทยแบบว่าประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่ออนแบบว่าขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณที่ว่าได้มาอยู่แล้วก็ แบบจั่งใด พอเมื่อกลับบ้านไปก็ต้องคิดเห็นประเทศไทยเป็นที่แรกที่ว่าช่วยเหลือเราได้อะพี่น้องช่วยเหลือในแบบว่าเรามีการมีงานเฮ็ดจั่งซี้หั้นนะพี่น้องมันเป็น ความการตัดสินใจที่แบบว่า เด็ดขาด อ้าวบัดนี้ พอออนตัดสินใจตรงนั้นแล้วเนาะพอเข้าใจชีวิตตอนที่ว่าอยู่ลาวแล้วเนาะเข้าใจชีวิตตอนอยู่ลาวมากมากแล้วก็ ขึ้นมาประเทศไทยเนาะ ตัดสินใจคราวนี้คือว่าขึ้นมาประเทศไทยถ้าออนบ่มีเงินแสนหรือว่าระดับแสนแสนหนึ่งถึงสองแสน ออนน่ะถ้าพ่อแม่อยู่ดีมีแรงถ้าบ่มีหยังเกิดขึ้นกับออนเนาะ ออนสิอยู่จนเก็บเงินได้แสนหนึ่งสองแสนออนถึงจะกลับบ้านเมือแบบว่า เมือหาพ่อแม่เมือเยี่ยมยามพ่อแม่แล้วก็มาใหม่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือว่า เพื่อชีวิตเราอยู่รอดแล้วก็พ่อแม่ทางบ้านอยู่รอดออนคิดจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าออนก็บ่ได้เรียนหยังสูงบ่มีการศึกษาสูงพอจะได้แบบว่ามีงานดีดีเฮ็ดทางบ้านเนาะ ถ้าอยู่บ้านบางคนก็อาจสิค้าขายแต่ว่าออนออนลองเฮ็ดเบิดแล้วแต่ว่ามันก็ บ่รอดเนาะสำหรับตัวออนเองแต่ว่าคนอื่นอาจสิรอดก็ดีใจนำเนาะ นั่นแหละพี่น้องก็เฮ็ดให้ออนน่ะบ่ลืมประเทศไทยคิดเห็นตลอดประเทศไทยเป็นที่พึ่งอันยิ่งใหญ่หรือว่าที่หนึ่งของออนก็ว่าได้เนาะ ก็อีกที่หนึ่งของหลายๆคนเหมือนกันอย่างเช่น บางคนเนาะพี่น้องเนาะ มีบ้านมีรถ กลับเมือลาวมีเงินก้อนหนึ่งก็ยังบ่รอดบางทีก็ ใช้เงินก้อนนั้นไปจนเบิดหั้นนะพี่น้องลงทุนก็เขาเจ้าก็พยายามเฮ็ดทุกอย่างอะพี่น้องแต่ว่ามันบ่รอดเขาเจ้าต้องกลับมาทำงานที่ประเทศไทยใหม่มาหางานเฮ็ดใหม่จั่งซี้ก็มาเริ่มต้นใหม่ที่ประเทศไทยหลายหลายคนก็น่าจะเห็นว่าเออ คนลาวก็ และอ่าบางคนก็บอกว่าโอ้คนลาวรวยเนาะแต่ว่าสำหรับออนน่ะบ่ได้รวยเนาะพี่น้องเนาะบ่มีหยังเลยอะพี่น้อง <coughs> เราก็ต้องแบบว่า ค้นคว้าหาเองอะพี่น้องหาเองทำเองแล้วก็ คิดว่าสิ่งใดมันแบบว่าจะมั่นคงกับชีวิตเราออนคิดจั่งซี้นะ คิดว่าสิ่งนี้มันน่าจะดีกับชีวิตเราเราก็จงไปจงหาไปเสาะหามันมานะพี่น้อง นั่นแหละ นั่นแหละพี่น้อง ถ้าสิ่งใดมันแบบว่าเราคิดแล้วว่า เออ มันอยู่บ่ได้ เรากะ ออนก็กะเบิดทุกอย่างแล้วว่าชีวิตนี้น่ะ ถ้ากลับไปอยู่ประเทศลาวเลย ถ้าเราบ่มีอาชีพหรือว่าบ่มีสิ่งที่จะเฮ็ดแบบว่า มันมั่นคงกับครอบครัวแล้วก็ชีวิตเราจะ จะรอดนี่ มันยากเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราบ่มีหยังเลยเนาะพี่น้อง เฮ็ดนาก็เฮ็ดได้อยู่ เอ้า การเฮ็ดนาเราก็ต้องซื้อปุ๋ย ค่า อ่า ไถนา ค่าไถนาจั่งซี้นะพี่น้อง แบบว่า เพราะว่าเรือนออนบ่มีรถไถเนาะ มาต้องเสียค่าไถนาอีกอะ นี่ก็เสียไปอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ การเฮ็ดหยังก็ต้องลงเงินทุกอย่างคุมื้อนี้เนาะ ถ้าว่าคิดย้อนไปถึงอดีตมันก็ใช้งัวใช้งัวไถเนาะพี่น้องเนาะ ใช้งัวแรงงัวแรงคนไถจั่งซี้มันก็ จั่งใดอะ มันก็เฮ็ดได้แต่ว่ามันก็บ่ได้หลายพี่น้อง ก็พอได้กิน แต่ว่ามันก็อึดอึดหิวหิวไปจั่งซี้นะ ถ้าบางคนที่ว่าเคยเมือแล้วนะ มีเงินก้อนแบบว่าแสนสองแสนอย่างเช่น คนใกล้ใกล้ตัวออนนั่นแหละพี่น้อง บ่ได้เว้าไกลเนาะ มาหาเงินอยู่ประเทศไทยสิบปีซาวปีเนาะ เขาเจ้ามีเงินเก็บหลายแสน บางคนน่ะหลายแสนเลย พอกลับมาอยู่ประเทศลาวส่ำนั้นเนาะ อยู่ลาวนี่ อ่า สมมุติว่าอยู่ไทยบ่ได้ใช้เงิน แต่ว่ากลับเมืออยู่ลาวพี่น้อง เงินแสนสองแสนน่ะ อยู่ได้สองปีออนถือว่าสุดยอดมาก แบบว่าการใช้จ่ายอยู่ลาวเราน่ะ อาจสิแบบว่าเป็นประเทศน้อยน้อย แต่ว่าการใช้จ่ายบ้านเรานี่แพงเนาะ แพงพี่น้อง ส่ำแบบส่ำกันกับอยู่ไทย แล้วก็แพงกว่าไทยอีกเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อบางอย่างเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ มันก็เลยเฮ็ดให้เราน่ะ ว่าถ้าเราบ่มี หนึ่ง เราต้องมีอาชีพรองรับ ถ้าเราเมืออยู่บ้านเรา เราต้องมีอาชีพรองรับ อย่างเช่น เราต้อง ตั้งถิ่นฐาน ตั้งหลักตัวเองอะ ตั้งหลักตรงนั้นขึ้นมาเองให้มันได้จั่งซั้นซะ หนึ่งเนาะ สองนี่พี่น้อง เราต้องหาเงินตอนที่ว่าเราอยู่ประเทศไทย เราหาได้ หาโกบโกยให้มันได้แบบว่าพอจะบรรเทาชีวิตเราไป จะซามเราตายว่าซั้นซะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเมือแล้วนะ ถ้าเราบ่มีอาชีพนี่คือแบบว่า หาเช้ากินค่ำจั่งซี้นะ มันบ่รอดดอกพี่น้อง สำหรับออนเนาะ ออนเคยได้สัมผัสแล้ว มันบ่รอดแล้วก็กิน กินแต่ละมื้อมันก็พอรอดอยู่ แต่ว่าเวลาเราเจ็บเป็นเอ็นอุ่น พ่อแม่เดะ ครอบครัวเดะ การที่ว่าเราจะอยู่ในหมู่บ้านเดะ เป็นจั่งใด เราก็ต้องหันมาเบิ่งตัวนี้นำพี่น้อง บางคนบ่เข้าใจก็มาแบบว่า เออ ภาษาอยู่บ้านเป็นหยังคือสิอยู่บ่ได้จั่งซี้นะ ตัวเองติดเมืองหลวงหรือเปล่าเนาะ ก็มีคนเคยเว้าออนเดะแบบว่า เออ อย่าลื อย่าหลงเมืองศรีวิไลเนาะ บ่ได้หลงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้หลง แต่ว่าก็ เข้าใจดีว่าตัวเองน่ะลำบาก แล้วก็บ่มีแบบว่า มีงานเฮ็ดคืออยู่แบบว่าเมื่อเมื่อแล้วบ่มีหยังเฮ็ดนะพี่น้องมันก็ผู้ใดบ่พ้อก็บ่เข้าใจเนาะหลายๆคนก็เป็นคือออนแหละแบบว่าพอกลับมาอยู่ลาวแล้วมีเงินถึงสิมีเงินเป็นก้อนนะพี่น้องก็เบิดเบิดไปเพราะหยังเพราะว่าเราบ่มีงานเฮ็ดแหล้วพี่น้องมีแต่เราใช้ออกไปแต่ว่าเราบ่ได้หาเข้านะใช้ออกไปบ่ได้หาเข้ามันก็เบิดมันก็บ่มีมาสำรองหรือว่าบ่มีมาเพิ่มมีแต่ออกไปนะพี่น้องนั่นแหละชีวิตคนลาวหลายๆคนก็เป็นอย่างเช่นออนแหละออนก็เป็นคนหนึ่งเนาะบ่มีไผดอกแบบว่าบ่เคยใฝ่ฝันว่าอยากกลับมาอยู่บ้านมาอยู่ใช้ชีวิตแบบบ้านนอกเราเนาะออนก็เป็นคนหนึ่งที่อยากใฝ่ฝันอยากเป็นนั่นแต่ว่าความเป็นจริงหรือว่าชีวิตจริงน่ะมันบ่คือดังเราคิดเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละฝากไว้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังใจถ้ามีอันใดผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะออนจะมาพิจารณาอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณที่เสียสละมาฟังในคลิปนี้ด้วยค่ะเด้อกลับสบายดีสวัสดีพ้อกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ